สุกี้เนี่ยคิดริเริ่มมัน ignite มาได้ยังไง จุดกำเนิดมาได้ยังไงกับ Gypsy Carnival
ก็คือว่าตอนนั้นผมเพิ่งทำคอนเสิร์ตใหญ่เสร็จ B-Day Dance Party ที่ Paragon เมื่อประมาณพอดี
หยุดไม่ได้เลย
นะฮะมันคือผมออกจากวงการบันเทิงไปนานครับเพิ่งกลับมาผมก็มาดูว่าทำอะไรต่อดี
ค่ะ
แล้วก็ อยากทำงานที่ผมโดยที่ผมเอาดนตรีกับมอเตอร์ไซค์มารวมกัน
ค่ะ
นะครับแต่เมื่อ 8 ปีก่อนเนี่ยผมมองว่าตลาดมันยังไม่พร้อม
ค่ะ
1 ตลาดมอเตอร์ไซค์มันยังเล็กเกินไปนะฮะสองสมัยนั้นเนี่ยตลาดมอเตอร์ไซค์มันยัง hardcore อยู่ฮาร์เลย์ก็ฮาร์เลย์
ฮาเล่ค่ะอะไรก็ว่ากันไปค่ะ
ครับแต่ 8 ปีผ่านไปแล้วนี่มาถึงวันนี้มอเตอร์ไซค์มันกลายเป็นไลฟ์สไตล์ไปแล้ว
ค่ะ
นะมันเป็นอะไรที่เข้าถึงทุกคน
มี community ของเขาใช่ไหมคะค่ะ
ได้แล้วนะฮะเลยผมมองว่า timing มันใช่
ค่ะ
เลยที่มาของงานนี้ก็ค่อนข้าง ง่ายๆเลยคือผมเป็นคนหลงใหลอยู่ 2 อย่าง
Gypsy Carnival นะคะบางทีอ่ะบางคนอาจจะยังไม่คุ้น อาจจะเห็นภาพลางๆจากหนังบ้างจาก
ครับ
ดนตรี
ผมสารภาพต่อทุกคนเลยว่าจริงๆ ลึกๆข้างในผมเป็นฮิปปี้
ค่ะ
<laughs> เอากันตรงๆว่าผมเป็นคนรักอิสรภาพ
ค่ะ
ผมเป็นคนที่ชอบ ศิลปะ
ค่ะ
ผมชอบทำในสิ่งที่ผมมันคือเสรีภาพ
เสรีภาพค่ะอิสระและเสรีภาพ
นะฮะก็คือว่าที่มาของ Gypsy ก็คือว่าเราเรียกว่าเป็น Weekend of Freedom
ค่ะ
นะฮะWeekend of เสรีภาพ เราต้องการให้ทุกคนมาวันนั้น แล้วก็มาโลกที่มัน
ค่ะ สร้างกรอบให้เรา
ซ้ำๆสร้างกรอบให้เราเราหลุดออกจากกรอบมาอีกโลกนึงกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะเปิดโอกาสให้อยากทำอะไรก็ได้แต่งตัวแปลกๆบ้าๆบอๆ
ครับผม
ใครที่เขาเรียกว่านิยามว่าบ้าๆบอๆของเราคือ freedom ในการเสพ music festival มากขึ้นนะคะมีการสร้าง
ครับ
music festival หลากหลายรูปแบบ อยากจะทราบว่า
ครับ
Gypsy Carnival แตกต่างจากที่ผ่านๆมายังไงคะ
ครับก็อย่างแรกเลยก็คือ
ขอเชิญครั้งหนึ่งค่ะพี่สุเกียรติอยู่ไหนเอ่ยร่วมถ่ายรูปกับเราด้วยนะคะเอา เลยว่า Early Bird นะคะ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะคะ 1,280 บาท ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ Mr. Raymond Pletty Marketing Director International Market บริษัท ขอเชิญคุณสันสิริ ยอดเมืองเจริญ ผู้จัดการผลิตภัณฑ์อาวุโส บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะ
ที่รักของเราจะก่อเป็นความแข็งแกร่ง จะนานเพียงใดไม่เคยอ่อนแรง แม้จะเหนื่อยและล้า ฉันและเธอยังพร้อมจะเดินไป วันใดต้องเจอกับความผิดหวัง ไม่เก็บมันเอาไว้ ปล่อยให้มันละลายให้ฉันและเธอเริ่มใหม่ เก็บวันเพียงวันที่ใจเข้มแข็ง และแข็งแรงดังภูผา เมื่อวันนั้นได้เดินเข้ามา และวันนั้นคือวันที่ฉันและเธอมีรัก อยู่กับวันของเรา เคียงคู่กันไม่ห่าง วันที่ฝันของฉันและเธอได้เป็นจริงกับรัก อยู่กับเราสองคน และทำให้เราได้รู้ว่า มันคุ้มกับวันเวลาที่เฝ้ารอ คอย
ยังไงบ้างคะหรือเพลงที่ต้องเตรียมไปเนี่ยจะต้องแตกต่างไหมนะคะ สำหรับคอนเซปต์นี้หรือเป็นตัวเราเลยเนี่ยแหละ
Soul aftersix เนี่ยเวลาไปเล่นที่ไหนเนี่ยก็จะเล่นในลักษณะของเป็นงานที่ดูลักษณะของ ผู้ชมนะครับแล้วก็ลักษณะของงานเป็นหลักอยู่แล้วในการเนี่ยเราก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนวิธีการเรียบเรียงเสียงประสานนะฮะให้เข้ากับบรรยากาศอันนี้เป็นเรื่องปกติของทางวงอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค แล้วเรื่องเราไม่เคยเห็นเลยนะคะอยากจะเห็นกันบ้าง
เราก็ไม่
อยากเห็นกันไหมคะอยากเห็นไหมในวันนั้น
มันจะน่าดูเหรอครับก็จะ
น่าดูสิคะตามคอนเซปต์
ครับ
สักหน่อยไหมคะ
ก็อาจจะนิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
โอเคอยากจะฝากอะไรถึงทุกท่านที่มีความสนใจอยากจะไป
ครับ
เป็นงานที่ดีแล้ว ก็ศิลปินดีนะครับ อากาศดี น่าจะพอสำหรับที่จะฝากไว้นะครับ
Well, look across the city and disperses until dawn. Smiling faces with their shaded blues. Can we find a way for moving on? Shaded blues, meet and you. We can't even turn them down. Hold me tight and say it is alright for the thing that can be found.
Nature leaves us to so far gone. Pretend that we are lying somewhere there. Never might have been, but it still goes on. Know that what we know, we can't get there. Meet and you, we can't even turn them down. Hold me tight and say it is alright for the thing that can be found.
ช่อน้อย หอมจนใจลอยใกล้ชิดกันมาลัย จากฉัน ร้อยใจรวมกัน ไว้ให้เธอ ภาษาดอกไม้ แทนหัวใจและความห่วงหา หากเธอได้มา โปรดจงรักษา หัวใจ ลา ลาลา
มือให้กับ tbone พี่กอล์ฟพี่แก๊ปอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ